วันนี้แอดมินอยู่ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ชุมพร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านสวนทรัพย์ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เราอยู่กับน้องส้มครับ วันนี้เราตั้งใจมาเอาต้นไม้ไปปลูกเพื่อ ให้กับสมาชิก วิสาหกิจชุมชนเขาการ้องนะครับนำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนสมาชิก แล้วก็ปลูกเพื่อขายคาร์บอนเครดิตเรามาเจอต้นไม้ที่นี่เป็นจำนวนหลายแสนต้นเลยเราอยู่กับน้องส้มครับ สวัสดีครับน้องส้มครับ
สวัสดีค่ะ
น้องส้มช่วยบอกหน่อยว่าที่นี่ เขาทำอะไรบ้างเขาแจกกล้าไม้มีกล้าไม้จำนวนกี่ชนิดแล้วก็แจกยังไงบ้าง
เอ่อ กล้าไม้มีเยอะค่ะ
ครับ
เอ่อ เป็นพวก แบ่งเป็นไม้ประดับ
ครับ
แล้วก็เป็นไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ไม้เศรษฐกิจก็จะมีพวก ไม้มะฮอกกานีตะเคียนทองสักประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ประดับก็จะเป็นพวกไม้ดอกเหลือง
ครับ
แล้วก็เป็นเอ่อเหมือนโกศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โกศล แล้วก็มี เอ่อทองนพเก้า
ทองมะพร้าวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วที่เพาะไว้มีเป็นจำนวนหลายแสนต้นไหม
เอ่อหลายแสนค่ะ
หลายแสนเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปีหนึ่งก็จะได้ งบมาเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ก็
เราแจกทุกปี
แจกจ่ายมีค่ะมีคนมาเอาทั้งปี
ทุกปี ทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาพาไปขายคาร์บอนเครดิตเขาขายได้ไหม
เออ
ที่เขาปลูกไป
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ คุยเรื่องคาร์บอนเครดิตเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเป็นชาวบ้านทั่วไป
ก็จะเอาไปปลูกเหมือนปลูกแซมในสวนยางในสวนอะไรที่มันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ปลูกทดแทนไม้ที่เขาโค่นไป
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรหน่อย ประสานงานได้ยังไง
เอ่อ ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าค่ะแล้วก็เอ่อเวลามาขอก็คือใช้สำเนาบัตรประชาชนสำเนาที่ดินแปลงที่จะเอาไปปลูกอะค่ะ
ครับแค่นั้นเอง
นำมาขอรับแค่นั้นค่ะ
เราก็จะได้เลยไม่หวง
ใช่ค่ะ ไม่ห่วงค่ะเต็มที่เลยค่ะ
นะครับก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือที่ตามสบายรีสอร์ทเป็นวิสาหกิจชุมชนเขาการ้องนะครับวันนี้เราไปเป็นหมื่นต้นเลยเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนสมาชิกแล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกท่านก็สามารถมาติดต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย โอเค
สวัสดีค่ะ